ก็ดูฐานเงินเดือนของผู้จะซื้อด้วยนะครับว่าเขาซื้อได้ไหมไหวไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
นอกจากเรื่องของ location สิ่งอำนวยความสะดวกนะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ครับเหล่านี้แล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วพี่หนึ่งมีพี่กุ้งเหรอครับมีมีอะไรเพิ่มเติมจากตรงนี้ไหมฮะ
เออ อ๋อ ก็น่าจะเป็นเรื่องราคาอีกส่วนหนึ่งนะคะคุณหนึ่ง
ใช่ครับอ๋ออีก
อ๋อ
อืม
อันหนึ่งคือราคาทรัพย์เน่าๆเนี่ยทรัพย์แบบโทรมๆมากๆอ่าแต่โครงสร้างยังดี
อืม ครับ
อืม
ครับ
อันนี้สำคัญเราต้องรีบเข้าไปจีบเพราะว่าถ้าราคามันได้เนาะแล้วก็ทรัพย์มันอาจจะสภาพแย่
อืม ครับ
ยังไงเราก็ต้อง renovate อยู่แล้ว
ใช่
นี่ก็เป็นอีกทาง
หัวข้อมันบอกอยู่แล้วว่า renovate
ค่ะ
ใช่ครับ
คำว่าซ้ำเน่าของพี่หนึ่งอย่าไปตกใจนะว่าแบบมันเน่า
มันแย่มัน
<laughs>
คืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่คือมันหมายว่าหมายถึงว่ามันอาจจะโทรม
<laughs> ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
นะครับแต่ก็กิมมิคของคำพูดหนึ่งที่พี่หนึ่งพูดก็คือเรื่องของตัวโครงสร้าง
ค่ะ
โครงสร้าง
ถ้าโครงสร้างยังดีอยู่นะครับก็
ใช่ครับ
อืม
เข้าไปดูก่อนคิดว่าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทั้งสามคนด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆนะครับเป็นสาระความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆนะครับได้ดูคลิปแบบฟรีๆนะครับใน อี พี ถัดๆไปด้วยนะครับ